ไอ้เป็นโตว่ะโดนคน โอ้โหอยู่หน้า
ไม่ต้อง
ถ้ามึงไม่ผ่านมึงก็กลัว
เมื่อวานนี้ยังผ่านอ่ะเมื่อวานนี้ผ่านแล้ว
เอาเร็วๆเร็ว
อย่าพลาดเขาเบอร์เองค่ะ
เอาเลยนะมา
หนึ่งสองอย่าค่ะ ลงมาค่ะลองคิดได้นะ ทำไมเราหลุดตกมาคืนแน่ชนจะตกใจว่าเสียงเอง บ้าบังเลย
ผ่านเฉย
เดี๋ยว
เจ้าโหนเป็นลิงเหมือนพ่อคุโยให้ดู มาเจ๊
ๆเฮ้ยเกือบ
เฮ้ยมาต่อแถว
เขาอยู่ของ
ระวังนะ
อ๋อ จ้าตามปีก
กูคะไปเปิด
ถอยหลัง
กูถ่ายลง YouTube เหรอ
เร็ว
กูไปเอาน้ำมาเทเต็มดิ
แน่
กลัว
แน่
ๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
ลงไปแล้วคราวนี้น่าจะขมำไว้วะ ตอนนั้นเท้าโดนแล้ว มีคนทำไมไม่ต่อแถวว่าสองคนเนี่ยแต่แถวเดียว
ออกแล้วไปต่อได้
อยากเล่นแบบนี้ สนุกว่ะตายเฉย เขาตายแน่ๆว่ะ ยังไงเขาก็ไม่รอด
เอา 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้เฉย บ้าไม่ได้เลย ตกไม่ได้แน่อะ
เกือบไม่รอด
รอดไหมเอารอบแรกก็ไม่รอดนะ
ครั้งแรกครั้งนี้เป็นต่อต้องรอด
ครั้งนี้ก็ไม่รอดเนาะ
เป็นต่อสงสารเป็นแหบกันเลยนะ
เอาเอา
ต่อแล้ว
แรงๆ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเล่นอีกครั้งเลย